สวัสดีครับผมกลับมาพบกับอีกแล้วนะฮะกับเฮียโชคนะครับโอเค มาวันนี้เราเริ่มต้นด้วยทุน สองร้อย บาทนะครับ วันนี้จะสอนเล่นคาสิโนบาคาร่านะครับโดยการไม่ใช้สูตรนะครับ และใช้เทคนิคล้วนๆนะครับ วันนี้มีเงิน สองร้อย บาทสามารถเล่นบาคาร่าได้ไหมนะครับโอเคเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้รูปแบบห้องที่เฮียเล่นอยู่เป็นรูปแบบห้องในรูปแบบของ ปิงปองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามีเงิน สองร้อย บาทเราสามารถเล่นได้จนถึงกี่บาทนะครับ ปั้นได้เท่าไหร่ โอเคเราสี่แต้มนะครับ ตอนนี้กินนะครับ เป็น player นะครับ ออกปิงปองอย่างที่เราคิดนะครับผม จาก สองร้อย บาทได้เป็น สี่ร้อย บาทแล้วนะฮะ ส่วนเล่นด้วยทุน สองร้อย บาทนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ อยากได้เทคนิคก็ add มา บี ซี เจ็ดแปดแปด นะครับ โอเค เรามาดูกราฟกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้เราตามไปที่ player เหมือนเดิมเลยนะครับ เหตุผลที่ตาม player เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ปิงปองนะครับหลักๆเลยครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ห้องที่เป็นรูปแบบของปิงปองจ๋าๆเลยเนี่ย มันจะมาแค่ สี่ถึงห้า ตานะครับ สาม สี่ ห้า ตานะครับ ให้เราชะงักไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะลงไปที่ player เหมือนเดิมนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ ลงหมดตัวเลยนะครับ เล่น เอส เอ นะครับ อันนี้เล่นด้วยเงินจริงๆ ถอนจริงๆนะครับ โอเค เราป๊อกเก้าแล้วนะครับผม หลายคนถามว่าทำไมไม่เห็นกราฟนะครับ คือกราฟมันจะอยู่ตรงข้อมูลนะครับ อันนี้เรากดดูตรงไพ่นะ โอเคไหม โอเคเราได้มาเป็น แปดร้อย บาทครับ สังเกตไหมครับ แถวด้านล่างนะครับของกราฟนะครับ มันจะเป็นแดงแดงน้ำเงินนะครับ ตอนนี้น้ำเงินออกไปสองไม้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ อืม โอกาสที่มันจะเป็นปิงปอง เอ้ย โอกาสที่มันจะสลับเป็นแดงเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยนะ ขอคิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆ player ค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่ แปดร้อย บาทจาก สองร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราขอลงไปที่ player แล้วกันนะครับ อืม ไม่ทันครับผม ตอนนี้คิดนานไปเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่มั่นใจด้วย ปล่อยผ่านไป แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ลงไม่ทันลง ถ้าเกิดได้เงินขึ้นมานี่ peak เลยนะ player หกแต้มครับ banker หนึ่งแต้มเอาแล้วกู นั่นไง เมื่อกี้ไม่ได้ลง player อดแดกเลย อือหือโคตรพลาดนะครับ โอ้ย ตอนนี้นะครับ player มาเป็นถ้าเกิดถ้าเกิดดูกับการ์ดแล้วนะครับ อันนี้ตอนนี้มั่นใจเลยครับว่าออก banker แน่นอนครับ ลงแดงเพราะว่าแดงมันโผล่มาสามตาขนาดนี้แล้วนะฮะ เล็กอย่าง player ของห้องนี้ไม่เคยออกเกินสามตาติดด้วยนะครับ แต่แดงเคยออกไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งให้เราใส่แดงเลยครับ อย่าไปสวนกราฟนะครับผมช่วงแรกๆอย่าไปสวนกราฟนะครับ อย่างที่บอกนะครับเทคนิคนะครับ หรือว่าการดูรูปแบบของบาคาร่าจะเปลี่ยนทุก ห้าถึงสิบ ตานะครับ ให้เราจำไว้เลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคปิงปองนะครับ หลังจากที่ปิงปองนะครับ รูปแบบกราฟเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ โอเคเรามาดูตานี้ก่อนนะฮะ Player สองแต้มนะครับป๊อกแปดครับผมกินครับ มานี้กินนะครับ เรียบร้อยครับโอเคครับมาถึงตาต่อไปตอนนี้เราได้จากสองร้อยบาทมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ สังเกตไหมครับว่าด้านล่างนะครับเป็นรูปแบบที่ไพ่ออกไม่เหมือนกันเลยนะครับเป็นเสมอมาและเป็น banker เป็น player รูปแบบของแถวล่างนี้มีโอกาสที่จะเป็นปิงปองสูงมากนะครับเฮียจะลงตามรูปแบบนะครับก็คือใส่ไปที่ปิงปองเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเรามองกราฟด้านบนนะครับ กราฟด้านบนเนี่ยมันจะเพิ่งเริ่มแดงพอดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าไพ่ซ้อนละเป็นไพ่ซ้อนละไม้ซ้อนละไม่ใช่แนวปิงปองนะครับให้เราใส่ตอนนี้แค่ใส่ที่ banker หมดตัวนะครับชิบหายไปป๊อกแปด เอาป๊อกเก้าเหยียบหน้าแดกก็ผม หนึ่งแต้มก็แดกได้ก็ผมตามนั้นนะฮะ กินครับผมสวยๆงามๆครับ นะครับเป็นปิงปองนะครับตอนนี้จากสองร้อยบาทมาเป็น สามพัน บาทแล้วนะครับอยากเล่นก็ add มา บี ซี เจ็ดแปดแปด นะครับข้อกลุ่มไลน์ ตอนนี้นะครับขอลงไปที่ banker นะครับเหตุผลที่ลง banker เพราะว่าให้ดูแถวบนครับ สังเกตไหมว่าเป็น player มาสองนะครับแดงโอกาสไม้สามจะมามากบวกกับกราฟด้านบนนะครับกราฟด้านบนที่เป็นตัวโปร่งนะครับกราฟด้านบนเนี่ย player มันมาสามแล้วโอกาสที่แดงจะมาสามเนี่ยมันก็ไม่เสียหายเลยพูดตรงๆเป็นสามตัดสามได้เลยนะฮะ สี่แต้มครับ ฝั่งเรา ไม่ต่างกันบอกว่าวะฝั่งเราน้อยกว่าด้วย ฝั่งนู้นห้าแต้มชิบหายละ รอดปะวะ จั่วสี่จั่วสี่แบบนี้ก็แดกดีครับ ได้อีกสามพันนะครับตอนนี้จากทุนสองร้อยบาทมาเป็นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสองนะครับเทคนิคที่ดีนะครับต้องมีทั้งกราฟสูตรนะครับ โปรแกรมสูตรนะครับและดูกราฟให้เป็นนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้มันห้องนี้มันเป็นอ่าแถวนี้มันเป็น player แดงแดง player นะครับ และด้านบนเนี่ย ด้านบนมันเป็นสามตัดไปแล้วใช่ไหมด้านนี้เราจะขอลง player นะครับแต่ว่าตอนนี้เรา ไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะขอลงแค่สามพันบาทพอนะครับ ขอลงแค่สามพันบาทพอ มาไหมตอนนี้ถ้าตานี้จริงๆตอนนี้ได้หรือเสียก็ ห้าสิบห้าสิบเลยนะตอนนี้ไม่มั่นใจ แต่เราตามขึ้นแถวใหม่นะครับ ฝั่งนู้นหนึ่งแต้มครับ เอาละแปดแล้วว่ะ จั่วอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แปดอะโอ้โหย เหี้ยเกือบเสมอ เสมอนะครับ อือหือดีที่ยังชนนะครับถ้ามึงจั่วแปดมาในพีไงสังเกตนะครับโอเคเราจะมาดูกราฟกันต่อเลยครับว่าห้องนี้เนี่ยตอนนี้มันออกเสมอมาเนี่ยมันเคยออกอะไรไปบ้าง เสมอตาแรกนะครับเราไม่มีกราฟมันมาเปิดตามเหมือเลยนะครับตอนนี้มันเป็นเอ่อแดงแล้วก็ player นะครับแล้วเสมอตาที่สองเราจะขอกลับนะครับก็คือเป็นแดงแล้วก็เราจะตามแดงเหมือนเดิมนะครับ แดงแล้วเราก็ตามแดงนะครับ เมื่อกี้ว่าเวลาที่มันเสมอเนี่ยมันจะค่อนข้างเปลี่ยนนะให้ดูรูปแบบของการเสมอรอบที่แล้วรอบรอบที่แล้วเนี่ยก่อนก่อนที่จะเสมอเนี่ยมันจะออกแดงแล้วพอเสมอแล้วมันออกน้ำเงินใช่ไหมตอนนี้เราตามนะครับ ฝั่งนู้นหนึ่งแต้มครับ ฝั่งเราเจ็ดครับตอนนี้ ได้ไหมบวกว่ะตอนนี้บวกว่ะหนึ่งแต้มก็แดกได้ครับผม แดกครับผมจากทุนสองร้อยบาทเป็น แปดพันสามร้อยเจ็ด บาทแล้วนะฮะ เล่นแบบอ่านโดยเทคนิคนะครับแล้วก็ใครที่ไม่มั่นใจว่าอ่านเทคนิค แล้วจะได้เงินไหมจะเล่นได้ไหมนะครับ ก็แอดมา บี ซี เจ็ดแปดแปด เลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะตามไปที่แดงเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราจะขอตามแดงเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เพราะว่าที่ตามแดงเพราะว่าแดงมาบ่อยนะครับตอนนี้แดงมาบ่อยมากนะครับ รูปแบบกราฟก็เหมือนจะเปลี่ยนแล้วนะถ้าตอนนี้ไปเนี่ย ฝั่งนู้นหกนะครับ ฝั่งเรากี่แต้มวะฝั่งเราสี่แต้ม จั่วหนึ่งจั่วสองจั่วสองเลย เอ้ยเฮียจั่วสองจริงว่ะสมพรปากเย็ดเค แดกครับเอ้ยไม่แดกไม่แดกเสมอ ตอนนี้เสมอครับตอนนี้เสมอนึกว่าได้ว่ะลืมดูฝั่งนู้นเขาหกแต้ม อืมหืมเสมอแดงเสมอมาเลยนะเนี่ย ถ้าเราจะสวนไปน้ำเงินมันก็ยังไงอยู่นะตอนนี้ อืม ตอนนี้ขอสวนไปน้ำเงินเลยครับตอนนี้ขอสวนน้ำเงินครับ เหตุผลที่สวนนะครับอย่างที่บอกครับรูปแบบของกราฟจะเปลี่ยนครับทุกห้าถึงสิบตานี่คือสิ่งที่เทคนิคที่คนไม่รู้นะครับ ขอสวนครับอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่สวนนะเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มันออกเสมอแล้วด้วยพอออกเสมอให้เราเปลี่ยนรูปแบบนะครับรอบที่แล้วอ่ะก่อนเสมอมันออกแดงใช่ไหมหลังเสมอมันก็ออกแดงตอนนี้เราก็เปลี่ยนครับเป็นน้ำเงิน กี่แต้มวะ แปดครับผมผมไม่ดิ เรียบร้อยครับผมแดกครับผม กินครับแบบนี้ก็กินดีครับ นี่ครับเทคนิคอย่างที่บอกเลยนะครับ วิธีการดูนะครับหลังเสมอก่อนเสมอนะครับให้เล่นแบบนี้นะครับ ตามตามเปอร์เซ็นต์ในห้องได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ตามตลอดนะครับอืม ตอนนี้มันมาเป็นแดงน้ำเงินอย่างนี้แล้วนะครับมันเป็นปิงปองมาขนาดนี้สวยขนาดนี้นะครับก็ขอใส่ไปที่น้ำเงินนะฮะ ขอลองใส่เสมอสักห้าร้อยแล้วกันตอนนี้ขอลองใส่เสมอเผื่อมันจะฟุกนะครับเผื่อมันจะฟุกมา อ้าวไม่ได้ใส่ว่ะเมื่อกี้กดห้าร้อยกดไม่ติดว่ะ ถ้าออกเสมอนี่แย่เลยนะ คนลงพอๆกันนะครับโอ้ยเราสามแต้มเองว่ะ เออฝั่งนู้นบอดก็ยังดีกูมีแต้ม สามแต้มครับหกแต้มครับ เรียบร้อยครับกงข้าวก็แดกครับกงข้าวก็แดกให้อย่างเงี้ยปิงปองครับปิงปองตามคาดครับผม สวยงามครับปิงปองตามคาดนะครับ ปิงปองไปตามคาดครับ ไปต่อครับไปต่อ ถ้าทุนสองร้อยบาทเล่นได้สักสองหมื่นก็เยอะนะขอลงไปที่ player นะครับขอย้ำ player นะครับ ตอนนี้ขอย้ำไปที่ player เหมือนเดิมนะครับ อืมห้องคนเริ่มเล่นน้อยลงนะ ใส่ player ไปสามพันนะครับ ขึ้นแถวใหม่นะครับ ขึ้นแถวใหม่ฝั่งด้านล่างนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ฝั่งเราสามแต้มครับ ตอนนี้มันยังไม่ไม่ไม่อืมโจกงดิโจกงกง กงครับผมหนึ่งแต้มก็แดกครับผม แม่น่าจ่อยสักหนึ่งแต้มนะถ้าได้หนึ่งแต้มกูเสมอคูณยับเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ ได้ครับ ตอนนี้เป็นสามสี่สามแล้วนะครับ รูปแบบเป็นสามสี่สามเป็นล้อมแล้วนะครับ โอกาสขึ้นแถวใหม่สูงมากเลยนะตอนเนี้ย แต่จะมาไหมเท่านั้นแหละขึ้นแล้วเนี่ย แถวนี้นะครับเป็น player แดงๆ player แล้วก็เสมอนะครับ ตอนนี้พูดยากเนาะ ขอใส่ player ก่อนนะครับ ขอตามรูปแบบ player ไปก่อนนะครับ ตามอีก สามพัน บาทนะครับ ตามอีก สามพัน บาทนะครับ ฝั่งเราหกครับ ฝั่งเราหก ฝั่งนู้น กินครับผมอีก สามพัน ครับ ตอนนี้เป็น สองหมื่น แล้วนะครับ ตอนนี้จากทุน สองร้อย บาทบวกเป็น สองหมื่น นะครับ รูปแบบของกราฟเปลี่ยนนะครับ จากมังกรนะครับ เอ้ย จากปิงปองนะครับ มาเป็นสามแล้วเป็นสี่นะครับ ตอนนี้ มาครับผม เอาละครับ ห้องนี้นะครับ ตอนนี้ ขออัดไปที่ player นะครับ ตอนนี้ player มาเยอะมากเลยนะฮะ ไหนๆก็มาขนาดนี้ขอเรียงเป็นสามสี่นะครับ ออกสามแล้วนะครับ สี่ไปแล้วนะครับ player ไม้ห้าต้องมานะฮะทีนี้ไม้ห้าต้องมาแล้ว ไหนๆมันมันติดขนาดนี้ละ ตามครับตามมาไหม สี่แต้ม อืมเจ็ดว่ะฝั่งนู้นเจ็ด ต้องจั่วสี่ถึงจะรอด เฮียจั่วสองตอนนี้โดนครับผม ตอนนี้เจ็บครับ เอาละฮะ เสียไปแล้วครับตอนนี้ เหลือหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ ทุนสองร้อยบาทตอนนี้เป็นหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นแถวใหม่แล้วด้วยรูปแบบกราฟกำลังจะเปลี่ยนนะครับ เป็นแดงแดง player player มานะครับ เสมอมานะฮะ ตอนนี้ขอใส่ banker ไปห้าพันครับ ขอหมด limit นะครับ ได้ตานี้นะครับ ไม่ว่าจะได้หรือเสียเราจะเลิกครับ จบที่ตานี้ตาสุดท้ายใส่ห้าพันบาท เต็ม max ครับผม อัดเต็ม max จบที่แดงครับ ขึ้นแถวใหม่ มาไหม ฝั่งนู้นสามแต้ม ฝั่งเราห้าแต้มครับผม จั่วกงไปจะได้จบจบไป อีเหี้ยจั่วสี่ชิบหายแล้ว ต้องจั่วสามแต้มถึงจะรอด จั่วสี่ว่ะก้าวหลังแดกว่ะ สวยงามครับผม นาทีนี้ก็กินดีครับ